รถหัวรถจักรนะครับ โบราณไม่ทราบรุ่นนะครับจอดอยู่นะฮะ ข้างๆรถคิฮะนะฮะ เงียบเงียบ ตู้โดยสารตู้ขนของนะครับลึกลับนะฮะ จอดอยู่บริเวณย่านมักกะสันนะครับ ข้างบนจะมีอะไร ทำแถม ขนดินนะฮะ ก็จะเป็นผลงาน street art นะครับ ที่กำแพง มักกะสันนะครับ สิ้นสุดโครงการรางคู่ของมักกะสันนะครับ ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นรางเดี่ยวนะครับตรงไปยัง สถานี อโศกและคลองตันต่อไปนะครับ หัวรถจักร number เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ จอดทำขบวนสับเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างหลังนั้นมีผ้าคลุมอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหัวรถจักรอุลตร้าแมนหรือว่าหัวรถจักรไฟฟ้านะครับ จอดอยู่น่าจะสองหัวนะครับ ลองดูนะครับว่าสีคุ้นๆหรือเปล่านะฮะ ในทัศนียภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดนต้นไม้บดบัง ถ้ามีโอกาสเข้าไปถ่ายข้างในนะครับก็จะเก็บรายละเอียดมาให้มากกว่านี้นะครับ สะพานขาวสร้างใหม่ บริเวณกำแพงนะครับ สำหรับตารางเดินรถนะครับ สามารถเช็คในแอปของการรถไฟนะครับ หรือว่าแอป Train Tracking System ได้นะฮะ ก็จะให้ข้อมูลที่ค่อนข้างเที่ยงตรงกว่านะครับ แต่ว่าตารางนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ สถานีก็จะมีจอ แอล ซี ดี นะครับ บอกเวลารถไฟเข้าออกนะครับ มีอยู่ประมาณ สามสี่ จุดนะครับ อาคารสถานีของมักกะสันนะครับ ค่อนข้างคงความคลาสสิกนะครับ เหมือนโรงหนัง stand alone ในสมัยก่อนนะครับ มีความเรโทรนะฮะ แน่นอนว่าจะมีเก้าอี้ไม้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ สถานีรถไฟประเทศไทยนะครับ ไฟกำลัง
จากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยกรุณารอการโดยสาร